สวัสดีค่ะสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคท่าหรั่งนะคะวันนี้จะพามาดูวัวที่จะทำการชนในวันที่ 19 มกรานะคะสวัสดีทั้งสองคนค่ะชื่ออะไรกันบ้างแนะนำตัวกันนิดนึงครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ ชื่อมั่งครับ
ชื่อฟ้าครับ
มาจากขายโคไหนกันครับ
ยอดยุทธการครับ
ขายโคยอดยุทธการนะคะน้องวัวตัวนี้ชื่ออะไรคะน้อง
ขาวงามศรีสุนทรหรือว่าเซียนเป้ครับ
โคขาวงามศรีสุนทรหรือว่าเซียนเป้นะคะเซียนเป้อายุกี่ปีแล้วน้อง
5-6 ปีได้ครับ
5 ถึง 6 ปีนะเป็นทายาทของตัวไหนน้องพอทราบกันไหม
ลูกแมวที่บ้านครับ
ค่ะลูกวัวในฝูงนะคะน้องชนมากี่ครั้งแล้วครับ
3-4 ไฟเลยครับ
3-4 ไฟล่าสุดนี้ชนะไหมคะ
หน้านี้ครับ
ชนะท่าหรั่งนี้เลยกี่นาทีพอจำได้ไหม
10 กว่านาทีครับ
10 กว่านาทีปิดจะปิดเกมนะคะวิชาทางชนต้องเข้าประเภทไหนคะน้อง
จน แท่งรุ่นอย่างเดียวครับ
ชนรุ่นชนแทงนะคะตัวนี้นะเดินวัววันกิโลได้นี่
5-6 โลครับ
5 โลหรือเบาหรือพ้นบางอย่าง
เริ่มแล้วครับ
เริ่มแล้วนะคะกินยากินน้ำได้ดีไหมน้อง
กินมั่งบอนมั่งครับ
ทำออนทำหน่อยบางนะคะพกพาความมั่นใจกันมากี่เปอร์เซ็นต์ครับ
เกินร้อยครับ
เกินร้อยเลยครับ
เกินร้อยวัวสดสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์ในสายตาน้องๆคิดว่า
99% เลย
ตอนนี้ 99% อีกเปอร์เซ็นต์ทะเลวันชนกันเลยนะคะเซียนเป้ทุกคู่รอบนี้นี่ไส้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ดอนครับหยิกมั่ง
โดนรายจำควันไหมคะ
ไม่ย้ำเลยครับ
ท่อเว่ครับ
ไม่จำไม่ส้นชนเพตัวนี้นะ
ครับ
ค่ะให้ฝากถึง FC หรือผู้ติดตามกันได้เลยค่ะน้อง
ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับวันที่19นี่ครับ
ค่ะช่วยชมช่วยเชียร์ค่ะให้เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยคุณนี้มีความมั่นให้ชมกันแน่นอนนะคะที่สมาชิกเห็นอยู่บนหน้าจอคือโคข้าวงามศรีสุนทรหรือว่าเซียนเป้นะคะพบกับโคลังซัดงามโคราชาหรือเจ้าซองเมืองคุณที่ทำการเชิญหนึ่งคุณเอพิเซคุณที่6ของรายการชิงเงินรางวัลกันที่1,100,000
ท่าหรั่งครับ ครับ
บาทนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีมีชัยพาเบลแล้วขายกันค่ะน้องขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ครับ